สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้ไม่ได้พามาดูพระนะครับ แต่จะพาไปรีวิวน้ำตก น้ำตกแห่งเดียวในจังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ที่อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ปกติทางเข้าเนี่ยจะมีสองทาง คือหนึ่งเข้าทางหลุบหนองนอนะครับ แต่ผมมานี่คือปลายเดือนกรกฎาคม 2566 กำลังก่อสร้างถนนคอนกรีตครับ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือนำรถมาจอดที่วัดภูถ้ำพระแห่งนี้นะครับ แล้วก็ต้องเดิน จะมีถนนเดินลัดเลาะไปตามป่านะครับ แล้วก็จะเจอน้ำตก เราจะไปดูกันว่าเกือบจะถึงหน้าฝนหรือหน้าฝน <laughs> มีน้ำหรือเปล่านะครับ ในน้ำตก เราตามมาครับ ทางนี้นะ เดินลัดพลานหินไปเลย ลักษณะเส้นทางก็ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่มีป้ายบอกเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นพลานหินแล้วก็จะมีน้ำไหลซึมลงมาตามร่องหินนะครับ ก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีความอุดมสมบูรณ์และน้ำตกปีนี้น่าจะมีน้ำนะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ จะมีน้ำหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าครับน้ำตก <laughs> ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ แถบนี้นะครับ น้ำไหลตามร่องหินนะครับ เป็นพลานหิน มีไส้เดือนกำลังจะทวนน้ำไปด้วย น่าจะไปหาที่วางไข่หรือไม่ก็หารังใหม่ เออ สวยสวย เมื่อเดินเข้ามาสักนิดนึงนะครับ ก็จะเจอป้ายโครงการป่าชุมชนบ้านภูถ้ำพระนะครับ มันจะมีทางแยกไปสองทาง ให้เราสังเกตที่ป้ายนะครับ ป้ายอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นี่ครับ ป้ายน้ำตกไปทางนี้นะครับ อันนี้คือป้ายน้ำตกนะครับ นี่นั่นครับ นี่ ไปทางนี้ครับผม โอ้ ทางเข้าก็แนะนำให้มากับเพื่อนเยอะๆ นะครับ <laughs> ขึ้นภูเขามาเจอทางแยกอีกแล้วครับ ทางไหนดีนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไปทางนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าผมได้ถามทางเจ้าหน้าที่ของวัดภูถ้ำพระบอกว่ามันจะอยู่โซนด้านซ้ายมือของภูเขานะครับ แล้วเราไปทางนี้ก่อน ทีนี้นะออกกำลังกาย เป็นคนออกกำลังกายมาบ่ค่อยเมื่อยปานใด โอ้ย เดินขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาแล้วก็ขึ้นมาอีกกว่า 2 กิโลแล้วนะครับ ยังไม่เจอเลย <laughs> ใจออกแล้วโอ๊ยเหมาะสำหรับผู้ที่ศึกษาทางธรรมชาตินะครับ โอ้ย แต่ผีเสื้อเยอะมากครับ สังเกตดูผีเสื้อป่าเยอะมาก มาเลยครับตามมาครับตามมา สองข้างทางมีต้นไผ่เพชรขึ้นอย่างหนาแน่นมากเลยครับ ตลอดสายเลยก็ว่าได้นะครับ ตลอดสายเลย โอ้ ก็มาเจอป้ายนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกลางๆนะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> เราต้องไปทางไหนทีนี้ อ๋อ ไปน้ำตก ตรงไปเนาะใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เอา โอ้ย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  อาจจะถึงลูกน้ำตก แต่ยังไม่ถึงน้ำตกตัวจริงนะครับ ธารน้ำก็จะไหลลงเซาะตามพลานหินไปด้านล่างนะครับ แต่ยอมรับว่าเดินมาไกลมาก เออไกลมาก <laughs> ไกลจริงๆนะครับ ไกลจริงๆ ใครชอบเดินป่าหรือไม่กลัวอันตรายนี่ก็แนะนำได้นะครับ แนะนำให้มาเลยนะครับ มันจะใช่ไหมครับเนี่ย ร้อนอบอ้าวมากเลยแล้วก็ตอนนี้จะผ่านป่าไผ่พริกอีกแล้วนะครับ ไม่มีป้ายบอกเลย แต่ว่า ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ตอนนี้ เอายังไง <laughs> เหนื่อยไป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  ดูเส้นทางนะครับ สงสัยว่า ผมอาจจะมาผิดทางนะแต่ว่ายังไม่หลงป่านะแต่ว่ายังไม่หลงป่า แต่มันดูแล้วมันไปไม่ได้นะครับมันเป็นป่าเพกไปเป็นอุโมงค์เลยนะ ต้องคานเข้าไปนะผมว่าผมน่าจะมาผิดทางนะครับ ด้านล่างนี้น่าจะเป็นน้ำตกนะครับ เมื่อกี้หลงทางไปที่ป่าเพกแล้วมันไปไม่ได้นะก็เลยย้อนกลับมานะครับ ป้ายบอกก็ไม่มี แต่ว่าเมื่อลงไปด้านล่างเนี่ย ผมเชื่อไว้นะว่าน่าจะเป็นน้ำตก แต่ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ เป็นการเดินทางที่เสี่ยงมากจริงๆเลย เดี๋ยวขอให้ฝนซาก่อนเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศน้ำตกให้พี่ๆที่ดูถึงวินาทีนี้ได้ดูพร้อมๆกันนะครับพี่ๆถ้าคลิปที่ลง YouTube ได้แสดงว่าผมไม่หลงป่าออกจากป่าได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ และเมื่อเดินจากช่องทางที่ผม ออกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะเจอน้ำตก ซึ่งจะเป็นน้ำตกประมาณ2ชั้น และชั้นที่3แล้วก็จะไหลลาดลงมา ถึงตรงน่าจะเป็นคล้ายๆสระน้ำตรงนั้นนะครับ แต่ถ้ามีน้ำเยอะมากกว่านี้ก็จะมีน้ำเอ่อล้นขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นวัยรุ่นในท้องที่ท้องถิ่นก็จะมาเล่นน้ำกันเยอะแยะมากนะครับ ผมอยากให้เห็นภาพด้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามนะเป็นถือได้ว่าเป็นแหล่งธรรมชาติหนึ่งเดียวในจังหวัดยโสธรที่มีน้ำตกนะครับ <laughs> ผมอาจจะมาผิดทางแต่ว่าก็มาถูกนะครับโอ้ป่ารกชัดมากเลยนี่คือป่าจริงๆเลยนะครับ ใครชอบธรรมชาติเนี่ยก็สามารถมาเยี่ยมชมกันได้ มาเดินป่าได้เลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ยกเว้นสัตว์ร้ายนะครับ <laughs> เอาตัวอย่างที่ไม่ดีก็มีนะครับแหมมากินแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ <laughs> มาดูครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูใกล้ๆนะครับ โอ้ อยากเบิดเลยนะครับ น้ำก็ใสหายเหนื่อยเลยนะครับ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับพี่นะครับ ไปทางไหนล่ะนะครับ โอ้ยน้ำไหล น้ำเย็นมากครับพี่ นะครับโอ้ เกือบหลงป่าแล้วจริงๆนะครับ บรรยากาศน้ำไหลนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมมานี้ฝนตกนะครับพี่ๆนี่คือบรรยากาศของน้ำตกนะครับ สวยงามจริง ๆนะครับ บรรยากาศ สุดที่จะพรรณนานะครับ <laughs> โอ๊ย เดี๋ยวมันปากแตกนะครับ โอเคครับพี่ๆยังไงก็เชิญชวนให้มาเที่ยวชมนะครับ ถ้าจะมาก็ศึกษาเส้นทางดีนะครับ น้ำตกนะครับที่บ้านภูถ้ำพระนะครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ธรรมชาติสวยงามครับ เย็น